สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราอยู่กันที่เชียงใหม่
ไม่ใช่ หาดใหญ่
ค่ะ วันนี้เราจะไปเที่ยวที่ไหนกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ร้านคอหนังไก่เตรียมนะคะ ซึ่งสาขาเนี้ยจะเป็นสาขาต้นตำรับเลยนะคะทุกคน ซึ่งร้านเนี้ยจะเป็นร้านดั้งเดิมของคนหาดใหญ่นะคะ เมื่อนึกถึงหาดใหญ่ก็ต้องนึกถึงคอหนังไก่เตรียมนะคะ ซึ่งร้านเนี้ยเปิดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก เลยค่ะ ซึ่งเปิดมาประมาณเอ่อสามสิบหก ปีเลยนะคะทุกคน ซึ่งเมนูเด็ดของเขานั่นก็คืออ่าจีบกุ้งนะคะทุกคน แล้วก็แล้วก็บักกุเตนะคะ วันนี้เราจะมาลองชิมกันเลยค่ะว่ารสชาติเป็นยังไง
เดี๋ยวเรามาชิมบากุเตะกันก่อนนะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไง
โอเค เป็นไงบ้างคะ
ก็
เออรสชาติเป็นยังไง
อร่อยนะ ไม่ค่อยขมเท่าไหร่ไม่ค่อยขมกว่าที่เคยกินมาอร่อย
จริงเหรอ อ๋อ
ลื่นคอ
จริงเหรอ
เออเออ
เออ แล้วจิบจิบกุ้งอะจิบกุ้งลองชิมดู
ผมว่าต้องตักไง
มันเย็นแล้วเลย เป็นไงบ้าง อะไรนะ
อร่อย
เปรี้ยวโอเค อร่อยอ่ะ กุ้งตัวตัว ตัว
อร่อยมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราขออนุญาตกินกันก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะไปที่ไหนกันต่อค่ะ
ค่ะ ทุกคนตอนนี้เรากำลังจะไปวัดชื่อช่างกันนะคะ
ใช่ค่ะ อยู่ข้างหน้าเองค่ะ
ข้างหน้าใกล้จะถึงแล้ว เดินผิดแบบ อื้อสู้ไม่สู้
เดิน
เดินต่อไป
นี่ก็คือเดินประมาณเกือบสามโลได้แล้ว <laughs> น่าจะเกินอ่ะเพราะว่าเดินเดินเดินผิดด้วย
เออจริง เออ ไปใกล้ถึงแล้ว
ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่วัดจีนเก่าแก่แห่งหนึ่งของ ชาวหาดใหญ่นะคะ ก็คือวัดชีฉานั่นเองค่ะ ตั้งอยู่บนถนนสุภาษารังสรรค์โดยโครงสร้างของวัดทั้งหมดนะคะ จะใช้เป็นเซรามิก ไม่ว่าจะเป็นเครื่องประดับต่างๆ หรือว่าพวกกระเบื้องนะคะ ฝาผนังก็จะใช้เป็นเซรามิกทั้งหมดค่ะ
เอาค่ะ ตอนนี้เรามาถึง เคเบิลคาร์แล้วนะคะ กำลังเดินขึ้นไปค่ะ
นี่ไงมันมีรถอันนี้ไงถ้าเราไม่อยากถ้าเราไม่อยาก
อ๋อ
ถ้าเราไม่อยากขับขึ้นมาเอง
เนี่ยถึงแล้ว
เขาจะมีรถรับส่งจ้ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่กันบนเคเบิลคาร์แล้วนะคะทุกคน
สวยมากเลยค่ะ
ใช่ วิวดีมากอะ สวยสวยมาก
ฮะ
แค่จากซ้ายไป
จากนี้มานี้แล้วก็เราก็ไปไปไหว้พระพรหมไปดูอะไรอย่างนี้แล้วก็กลับมาแค่นี้แค่นี้เอง
ตรงนี้นะคะจะเป็นตัวเมืองสงขลา
ไม่แต่เดี๋ยวเรา
แล้วก็ตรงนู้นจะเป็นตัวเมืองหาดใหญ่ ตอนนี้นะคะเรามาอยู่ที่ บนของกระเช้าลอยฟ้านะคะทุกคน สูงมาก ค่ะ ซึ่ง cable car ของ หาดใหญ่เนี่ยเป็น cable car แห่งแรกของประเทศไทยนะคะ ซึ่งตั้งอยู่ที่สวนสาธารณะหาดใหญ่เลยนะคะ มีระยะทางมากถึง ห้าร้อยยี่สิบห้า เมตรเลยทีเดียวนะคะ สวยมากค่ะทุกคน ดูดิ มาเที่ยวกันเยอะๆนะ เนี่ยค่ะ เรากำลังลงไปข้างล่างค่ะ
โอ้โห ตาดำมากจ้ะ
ดูดิ ดูข้างล่าง สูงมาก
ร้อนมาก
เออร้อนมาก
ร้อน
ทำกิจเคืองขุ่นดูหุนหันกับหาร้ายใส่ตัวชั่วสำคัญ
สาธุก่อน
เออ
ให้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต
เออ
โชคของท่านเปรียบดังข้ามสะพาน
และนี่นะคะจะเป็นพระพุทธพระพุทธมงคลมหาราชนะคะทุกคน นี่นะคะสามารถมาไหว้บูชาสักการะได้นะคะ ร้อนนิดนึงนะทุกคน แล้วค่ะ มาดูวิวกัน ค่ะ ส่วนนี้นะคะจะเป็นหนึ่งวันในหาดใหญ่ของพวกเราสองคนนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเป็นยังไงกันบ้างคะ สนุกหรือเปล่า สนุกไหม
สนุกจ้า
ที่หาดใหญ่นี้มีที่เที่ยวอีกเยอะมากนะคะ ทุกคน ทุกคนสามารถเอาไปหาข้อมูลได้ที่ Google หรือว่าเออ ค่ะ ยังไงก็ ขอจบทริปนี้ของพวกเราสองคนก่อนนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้ของพวกเรานะ ร้อน ร้อนมาก อ่ะหนึ่งสองสามเย้สวัสดีค่ะทุกค
เอาเร็วมึงแย่ ค่ะ
น ตอนนี้เราอยู่กันที่เชียงใหม่
ไม่ใช่
อ่ะ
หาดใหญ่
<laughs> ไหนลองถ่ายมาดูสักนิดดิ
เริ่มเลย
เออ นั่นแหละกูไปดูแสงก่อน ได้เหรอ
งั้นเดี๋ยวพวกเราขอกิน <laughs> ข้าวมั้ง มองไม่เห็นเลย
เออ เปิดแสงน้อย
ตามกูมาเดี๋ยวกูดูรถได้ไหม
ๆ กูรีบ
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่วัด จีนเกาะเอื้องใหม่
หนึ่งสองสาม
ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่วัดเชียงเอาไว้ตอนนี้นะ
หนึ่งสองสาม
เราต้องเดินไหมเดินแล้วก็
ไม่ไปกิมยงอ่ะ
สวัสดีค่ะ นี่นะคะเราก็จะไป อะไรอ่ะสวนไปสวนสาธารณะกันนะคะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวหมวกปลิว <laughs> จับหมวกก่อน
มีตำรวจด้วยอ่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่กันบน cable car แล้วนะคะ
ยัดเมฆอะ
มีกล้องวงจรปิด
เอาเร็วเร็ว
ตรงมุมนู้นจะเป็นทะเลนะคะทุกคน ถ่ายในกล้องไหน
สวัสดีค่ะนี่นะคะ
ทำไมมันช้า
มันใช่อย่างนี้แหละมันให้เร็วยังไง
อุ้ย
ค่ะ ซึ่งกระเช้าแห่งนี้นะคะ เป็นกระเช้าแห่งแรกของประเทศไทยเลยนะคะ ซึ่งตั้งอยู่ที่ เทศบาล
แข่งแรกจริงเหรอ
หาดใหญ่ค่ะ ค่ะ ซึ่ง cable car ของอ่าหาดใหญ่เนี่ยค่ะ เป็นเป็น cable car เอ่อ เป็น
มองไม่เห็นฟิกูบอกว่าให้มึงเปิดไอ้นู่นอีก
เปิดอะไร เปิดแสงเหรอ
เปิดแสงมองไม่เห็นว่าหน้าตัวเองมันค้ำดำยังไง
นี่ไงก็เห็นแล้ ว โอ้โห เด็ด
อยากขับเร็วก็นั่งตรงนี้กูนั่งบนเหล็ก กลับกันแล้ว ขับได้วันนี้ก็คือของ
อันนี้ครับตรงกลางสิให้มันอยู่ตรงกลางพอพอเออตรงกลางเออตรงกลางตรงกลาง
นี่นะคะ อ่ะ นะคะมาปั่นเรือเป็ดส่งท้ายก่อนกลับ อืม
มีหลายปลาเลย
นี่ล่ะ
บอลลังก็
ตัวใหญ่มาก
โอ้ยเหี้ยโคตรใหญ่
อุ้ย
อุ้ย
โอ้ยมึงดูกินขากูได้
อุ้ยอุ้ย จบกันไปแล้วหนึ่งทริป เหนื่อยมาก ร้อนมาก แล้วเจอกันใหม่ใน ทริปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย